ครับวันนี้มีตัวสองดอกสองจุดมารีวิวนะครับ มี point ในตัวอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด ครับ หนึ่งหมื่นหกพัน ครับ มี cash ในตัวอยู่สองร้อย cash มาดูอาวุธครับผม อาวุธนะครับนี่อาร์คสี่วัน อันนี้อาร์คถาวรครับ อาร์คทองแปดวันครับ นี่ครับสไนสไนเขียว ชีเทค เอ็ม สองร้อย บาเลตครบหมดนะครับสไนมีสไนทองยังไม่เปิดสิบห้าวัน มี L E Sport ซองนี่ซองควงกับซองเงินนะครับ ซอง ส่วนพกนี่พกโม่กับก๊อกนะครับ ตัวละครครับ ฉายานี่น่าจะครบห้าช่องนะครับ มีเบเล่ห้าใบ หน้ากากสามวันนี้ชั่ววันหนึ่งวันหนึ่ง มีเบเล่ดำเดือนหนึ่งครับสามสิบเอ็ดวันครับยังไม่ได้ใช้ ไอเทมครับ อันนี้สองชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้น แล้วก็เก้าชิ้นครับ ดูฉายาครับ ฉายาครบทุกช่องครับผม ตัวนี้ยังไม่ได้ยืนยันอีเมลนะครับ ไปใส่เมลของตัวเองได้เลยครับ